ระบบสังหารเทพ ตอนที่สอง รอยยิ้ม ตัวละครในตำนานที่ราวกับนางสวรรค์ที่ทำให้ชายหนุ่มต่างตกหลุมรักเธอ เพียงได้แค่เห็นครั้งเดียว ว่ากันว่าเพราะจ้าวหมื่นมารทำให้เธอท่องทั่วหล้าฝึกวรยุทธ์จนตัวเธอได้เป็นหนึ่งใน เก้าสิบเก้า ตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเกม การพบเจอเธอนั้นยากยิ่งกว่ายาก แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็เป็นตัวละครในตำนานที่ชายหนุ่มต่างตกหลุมรักเธอมากที่สุด ว่ากันว่าณเขาสายธารเหมันสีชาติณดารา เริ่มต้นทุกๆปี เธอจะไปที่นั่นรำกระบี่ ทุกๆกระบี่ที่ปล่อยออกมา เต็มไปด้วยจิตสังหาร หนึ่งกระบี่ แฝงหนึ่งเรื่องราว ว่ากันว่าผู้เล่นที่รับกระบี่ของเธอ จะเห็นภาพอดีตและความเจ็บปวดของเธอ นั่นทำให้มีผู้เล่นชั้นนำนับล้านรวมตัวกัน เพื่อออกล่าจ้าวหมื่นมารกันอย่างไม่หยุดหย่อน หลังจากปักกระบี่ที่แฝงความในของเธอ ชายหนุ่มและหญิงสาวหลายคนน้ำตานองหน้า หลังจากผ่านประสบการณ์ภาพย้อนอดีตของเธอ มันเป็นความเจ็บปวดที่ผู้เล่นหลายคนได้รับหลังต่อสู้กับเธอ แม้แต่เฉียวเฟิงก็ยังสนใจในเนื้อเรื่องนี้ แต่เรื่องน่าแปลกก็คือตลอด ยี่สิบสี่ ปีที่เฉียวเฟิง เล่นเกมนี้กลับไม่เคยเจอกับตัวละครยอดหญิงงามอันดับหนึ่งของเกมนี้เลย แม้เธอจะเป็นตัวละครหลักของเกมนี้มา ยี่สิบสี่ ปีแล้วก็ตาม มันช่างเป็นเรื่องที่น่าแปลกไม่น้อยสำหรับเฉียวเฟิง แต่ตอนนี้ตรงหน้าของเฉียวเฟิง จ้าวหมื่นมารได้ยืนอยู่ต่อหน้าของเขาแล้ว ในเกมสังหารเทพอนันตภพนั้น มีการแบ่งช่วงพลังออกเป็น สิบหก ช่วงระดับใหญ่ คือ สาม ขั้นเริ่มต้น สี่ ระดับกลาง สอง เสี้ยวเทพ สอง ครึ่งเทพ สาม ขั้นสูงสุด หนึ่ง ระดับเทพผู้เป็นนิรันดร์และสุดท้าย พระเจ้าที่แท้จริง แต่ละการเปลี่ยนแปลงระดับจะมีช่วงให้ต้องก้าวข้ามอยู่ที่ เก้า ขั้น มีเพียงระดับเทพผู้เป็นนิรันดร์ที่มี สาม ช่วงพลังให้ก้าวข้าม และพระเจ้าที่แท้จริงที่ไม่มีช่วงระดับพลังอีก ณ ตอนนี้เฉียวเฟิงและจ้าวหมื่นมารนั้นเป็นระดับเทพขั้นสูงสุด สิ่งที่แตกต่างกันคือ เฉียวเฟิงเป็นผู้เล่นที่ยัดไอเทมมาเต็มกระเป๋า ส่วนจ้าวหมื่นมารเป็นตัวละครระดับบอสที่มีเลือดและมีพลังระดับเหนือตำนานทุกๆจังหวะในการต่อสู้ ไม่อาจจะประมาทได้แม้แต่วินาทีเดียว ด้วยความที่เฉียวเฟิงมีโอกาสต่อสู้กับจ้าวหมื่นมารมากที่สุด ไม่รวมการศึกษาผ่านคลิปวิดีโอต่างๆ ทำให้เขารู้จักทุกซอกทุกมุมของจ้าวหมื่นมารเป็นอย่างดี แต่ถึงอย่างนั้นเฉียวเฟิงก็ไม่มั่นใจว่าจะชนะมากเท่าใดนัก อาจจะมีโอกาสชนะเพียงหนึ่งในสิบหรือหนึ่งในร้อยเท่านั้น ปัง ชิงชิง ตุมตุม ทุกทักษะวิชายุทธที่เฉียวเฟิงมีถูกปลดปล่อยอย่างเป็นจังหวะ เฉียวเฟิงคาดการณ์และพยายามใช้จังหวะการต่อสู้อย่างดีที่สุด ไอเทมที่ถูกใช้อย่างไม่เสียดาย แม้จะหามันมาอย่างยากลำบากก็ตาม ไม่มีแม้วินาทีเดียวที่เฉียวเฟิงจะปล่อยให้ตัวเองเสียสมาธิในการต่อสู้นี้ เข้าสู่วันที่เจ็ดของการต่อสู้ แผ่นดินโดยรอบราบพนาศูนย์ ตอนนี้เป็นเหมือนการก้าวข้ามขีดจำกัดทางร่างกายและจิตใจของเฉียวเฟิงอย่างแท้จริง เฉียวเฟิงไม่กล้าปล่อยเวลาแม้แต่วินาทีเดียวไปจากสมาธิการต่อสู้กับจ้าวหมื่นมาร ตัวเขารู้ว่าตัวเองมีจุดอ่อนที่ขอบพลังทำลายที่ไม่อาจสร้างความเสียหายหนักให้แก่จ้าวหมื่นมาร แม้ตัวเขาจะใช้อาวุธที่ดีที่สุดในเกมแล้ว แต่แน่นอนมันยังต่ำกว่าจ้าวหมื่นมารอยู่ สองถึงสาม ระดับ และยังวิชายุทธที่ต่างชั้นกันอยู่อย่างน้อย สองถึงสาม ช่วงใหญ่ ช่องว่างตรงจุดนี้ใหญ่มาก และไม่อาจจะถมให้เต็มได้ง่ายๆ และนั่นก็ทำให้เฉียวเฟิงต้องค่อยๆสร้างความเสียหายอย่างใจเย็นถึงที่สุด ทุกๆจังหวะที่เขาสติหลุดนั้น อาจจะหมายถึงการจบการต่อสู้กับจ้าวหมื่นมารได้เลย วันนี้ไม่รู้ทำไมเฉียวเฟิงจึงคล้ายรู้สึกว่าครั้งนี้แหละที่เขาจะเอาชนะจ้าวหมื่นมารได้สำเร็จ หากแต่ช่วงเวลาแห่งการปะทะกับจ้าวหมื่นมารกำลังถูกบีบด้วยระยะเวลาในการทำภารกิจที่มีเวลาจำกัด หัวใจของเฉียวเฟิงตอนนี้เต้นระทึก นั่นเพราะหากเฉียวเฟิงเอาชนะจ้าวหมื่นมารได้ภายในสิบนาทีนี้ เกมสังหารเทพอนันตภพคงได้จารึกประวัติศาสตร์ใหม่แล้วแน่ๆ แม้เฉียวเฟิงไม่อยากโด่งดัง แต่ก็เป็นอีกครั้งที่ชื่อเสียงของเขาจะถูกประกาศไปทั่วจักรวาลในการสังหารเทพผู้ยิ่งใหญ่สำเร็จ เฉียวเฟิงกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วจริงๆ เลือดของจ้าวหมื่นมารเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วเท่านั้น เลือดของจ้าวหมื่นมารที่เหลือเพียงน้อยนิด แต่ถึงแบบนั้นขีดจำกัดไอเทมของเฉียวเฟิงก็ใกล้จะมาถึงแล้วเช่นกัน ช่องเก็บไอเทมแบบใช้แล้วหมดไป เกือบจะหมดลงแล้ว มีไอเทมช่วยเหลือตัวเขาเหลือเพียงอยู่หยิบมือจากหลายหมื่นชิ้นที่เตรียมมา ต่างฝ่ายต่างมีข้อจำกัด ทุกๆจังหวะฝีมือ ทุกๆช่วงของการปะมือ ระหว่างเขากับจ้าวหมื่นมาร เฉียวเฟิงตอนนี้จิตใจของเขานิ่งราวกับเทพจอมยุทธเจนศึกอย่างแท้จริง ไม่มีจังหวะที่ยอมให้เสียหาย จังหวะที่ต้องโจมตี เขาทำได้อย่างสมบูรณ์ เลือดหนึ่งเปอร์เซ็นต์สุดท้ายปรากฏแล้ว ร่างของจ้าวหมื่นมารกระพริบไม่หยุด เสียงเตือนของเลือดบอสในเกมดังสนั่นหูเขา และในจังหวะนั้นเอง ฟับ เสียงฟาดของดาบที่ยาวออกไปเป็นคลื่นดาบยักษ์ สั่นสะเทือนไปทั่วผิวดาว เฉียวเฟิงตะโกนสุดเสียง หนึ่งดาบสังหารเทพ ตุ่ม เสียงดังสนั่นไปทั่วฟ้า หมู่ดวงดาวโดยรอบได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่มีเสียงร้องจากจ้าวหมื่นมาร มีแต่สายตาที่จับต้องมายังเฉียวเฟิงอย่างพอใจ รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของจ้าวหมื่นมาร ราวกับว่าการเดินทางที่แสนยาวไกลของจ้าวหมื่นมารได้จบลงแล้ว ไม่ช้าในตาสีดำเข้ม ล้อมไปด้วยผิวตาสีโลหิตที่ดูน่ากลัว แต่ทำไมตอนนี้มันถึงดูอ่อนโยนอย่างประหลาดนัก เฉียวเฟิงประหลาดใจ นอกจากนั้น ตอนนี้ภารกิจจบลงแล้วไม่ใช่หรือ ดาบสุดท้ายของมันควรจะสังหารจ้าวหมื่นมารไปแล้ว แต่ทำไมเสียงประกาศชัยชนะที่คุ้นเคย หายไป ข้อความที่จะป่าวประกาศเวลาที่พิชิตภารกิจได้กลับไม่มี นี่มันภารกิจระดับเหนือตำนานเลยนะ ทำไมไม่มีประกาศละไอ้บ้า เฉียวเฟิงคิดในหัวอย่างไม่พอใจ นอกจากนั้นนี่อะไร ทำไมร่างของจ้าวหมื่นมารไม่ได้หายไปเหมือนกับตัวละครอื่นๆที่ถูกฆ่าล่ะ ไม่ช้าเฉียวเฟิงก็หันมองเลือดของจ้าวหมื่นมาร โดยในหลอดเลือดนั้นไม่มีเลือดเหลือแล้ว แต่เหตุการณ์แบบนี้มันคืออะไรวะเนี่ย เฉียวเฟิงสับสน สิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อน ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เคยต่อสู้กับบอสที่มีหลายหลอดเลือด หรือตัวละครระดับสูงที่มักมีอีเวนต์แปลกๆ เพียงแต่ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปนานมากแล้ว ถ้าเป็นบอสที่มีอีเวนต์พิเศษที่มักตายแล้วฟื้น มันต้องปรากฏตัวออกมาพร้อมหลอดเลือดใหม่ตั้งนานแล้ว แต่นี่มันอะไรกันวะ เฉียวเฟิงวันนี้สับสนไม่หยุด ตอนนี้นอกจากความประหลาดใจแล้ว เฉียวเฟิงยังสังเกตจ้าวหมื่นมาร แม้ตัวมันจะมีเลือดเป็นศูนย์ มันยังปรากฏสถานะห้ามโจมตีบนตัวของจ้าวหมื่นมารอีก หรือนี่จะมีภารกิจต่อเนื่อง และจ้าวหมื่นมารยังไม่สามารถฆ่าได้ตอนนี้ เฉียวเฟิงครุ่นคิด และในตอนนั้นเอง สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พยายามได้ดี สำหรับเจ็ดวันนี้นายผ่าน จ้าวหมื่นมารกำลังพูดกับเฉียวเฟิง หรือว่านี่จะมีภารกิจต่อเนื่องจริงๆสินะ ภารกิจต่อเนื่อง เฉียวเฟิงพูดอย่างเหนื่อยใจ ราวกับว่ารู้ตัวว่าจะมีสิ่งที่ต้องเหนื่อยมากกว่านี้รออยู่ แต่ถึงแบบนั้นเขาก็รู้สึกดี เพราะถึงแม้มันจะยากลำบาก มันก็แสดงว่ามีสิ่งให้เขาท้าทายอยู่อีก ในฐานะผู้ประสบความสำเร็จของโลก ตัวของเฉียวเฟิงขาดสิ่งท้าทายในโลกแห่งความเป็นจริงมานานแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า จะว่าแบบนั้นก็ได้ เพียงแต่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคิดทั้งหมด จ้าวหมื่นมารพูดขึ้นด้วยใบหน้ายิ้ม ฟังนิยายเสียงก่อนใครก็ติดตามค่ะ